เฮ้ยอย่าเดินแล้วออกเจ๊อย่าเดินแล้วออกเออ The Final Note โน้ตสุดท้ายนะครับ เรามาดูตัวของตัวอย่างตัวของ Dahlia นะครับผม The Final Note นะครับ ว่ามันจะขนาดไหนกันเชียววะนะครับผม ไหนดูสิ เปิดมันที่ร่มครับ
My most ambitious child.
ดัมชัมปี้เชฟเชฟ
My most my Constance, my
แคนสแตนบุตรีผู้ทะเยอทะยานที่สุดของฉัน คอนแตนนี่ลูกใคร คอนแตนอะไม่รู้อะแต่เมียผม ผมขอลูกสาวคุณได้ไหม ฉันไม่มีอะไรจะสอนเธอแล้ว เฮ้ย อย่าเดินแล้วออก เจ๊อย่าเดินแล้วออกเออ
Tears won't hide your desire for revenge.
เฮ้ยเจ๊โหอีกแล้ว
For everything that goes planned, I need you
มาโดนอีกแล้วครับ เป็นไปตามแผนคืออะไรอะ
to stay within my control.
ยิ้ม เฮ้ย เขามีแบบไม่อยู่ในเงื้อมือของฉันนะ มีโคมีขอ
Darling.
ที่รัก ที่รัก
Girl.
ปาไพ่ด้วย
Silence is
นี่งานเสียบ
oh,
แล้วคู่นี้มันยังไงเนี่ ยโอ้มีสู้เนอะโอ้โหโอ้
what's that? You
เจ๊จะยันเดินไล่ไปไหนอะเฮ้ยออยนี่มันออยเยือ
Gentle.
เจ๊แบ๊กจะทำแบบนี้ เฮ้ย แล้วเสกเป็นการ์ดเหรอ เฮ้ย อะไรอะหมุน
Compared to being a good follower,
อ้าว อ้าว
I'm better than
โยมิเห็นช็อตนี้โยโยมิไม่พอใจนะครับ โดนปาดแน่ จากที่เขาไม่แค้นเจ๊อะเขาเจ๊แค้นแน่
What?
ไปแย่งเมียเขาอย่างเงี้ย คือยังไงอะมึงจะ
Relax, darling.
มาเลยที่รักโคใช้เข้ามาที่รักไม่หยุดเลย
At taking the initiative.
ฉันเก่งแล้วเป็นฝ่ายนำอยู่แล้ว ในบริบทไหนครับเจ๊
Tell me.
คนละโอ้ แล้วมันจะใหญ่ไปไหนอะ เฮ้ยพวกพวกเจ๊จะสู้กันไปแล้วเกกันไปไม่ได้นะครับ
Well, that's surprising.
คิดถึงจริงๆมันขนลุกมันขนลุก อ้าวยันเดินเลยออก
One more time with
พระเจ้า
Back to the beginning again.
ก็ไปจุดเริ่มต้นอีกครั้ง
Shall we?
พร้อมหรือยังจ๊ะ
Let's.
ไปสิ Let's go Goodbye The Final Note ถ้าพ่อของฉัน ใครผมไม่รู้แต่ผมจะเป็นผัวเจ๊ให้ได้เลย เฮ้ยแล้วมันจะเด็ดไปไหนแล้วมันจะเด็ดดวงไปไหนแล้วพี่น้อง ใหญ่สุดในเกมตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมให้สิบเต็มสิบเลยครับ เกเต็มสิบเลยครับ ตัวอย่างนี้ <laughs> ดูตัวอย่างกันหน่อย ดูตัวอย่างกันใหม่ คือเรื่องขึ้นมา มัน มัน มันโปรยปริศนาแล้วว่า คอนสแตนเนี่ยเป็น เป็นลูกใครนะครับ ลูกใครไม่รู้แต่ใหญ่มากนะ <laughs> แล้วทีนี้ก็โยนมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ยมีการสับฉาก หรือเจ๊เป็นสองบุคลิกวะ ผมจะรับทั้งสองบุคลิกของคุณไปเอง
Found you.
เนี่ย แล้วเขาก็มีตีตื้นมาเรื่อยๆจนเจอแบ็กสวอน
Tears won't hide your desire.
แล้วแบ็กสวอนก็แบบ
For everything to go as planned.
เหมือนเหมือน เจอผัวเก่าอ่ะ ไม่ใช่ผัวเก่าเขาเรียกว่าไง เหมือนเหมือนไปตามผัวกลับบ้านอะไรเงี้ย
I need you
เจนี่เป็นฝ่ายรับตลอดนะ ครับทำไมครับเจแบ็กซอนครับ
to stay away
และเจนี่มีเรื่องกันมาสามคนแล้วนะครับ ทั้งโยมิทั้งเอเวอร์ไนท์และคอนสแตนอีก เจจะเอาให้ได้ใช่ไหม ที่รัก
That appear?
ผมผมโคตรชอบอ่ะโคตรชอบแบบคำว่าที่รักอ่ะ
Silence is
ผมรู้สึกมีอาการอ่ะเหมือนฉันวันนั้นอ่ะโอ้แล้วคุณดูตอนเข้าหลบการ์ด
Right.
โอ้โอ้
I'm not used to you being so rough.
โอ้โหโอ้โอ้ไอตัวน้อย ตัวน้อยตัวนี้ยังอ่อยอ่ะนิดหน่อยก็อ่อยอ่ะ แล้วไม่ให้ตกหลุมรักได้ยังไง
I'll try to be more gentle.
มัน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 จิกกะดีอ่ะ โยมิเห็นฉากนี้ โยมิเอาตาย คุณคิดดูดิ พี ที เอส ดี โยมิอ่ะไอดูตัวไอไอตัวอย่างโยมิฟันแบ็กซอนอยู่ไหน
Does it?
นี่ นี่ แล้วเจ๊ไปแย่งเมียเขาอย่างนั้นน่ะ แล้วเมียเขาอะระดับอีมานาเตอร์เขาเขาจะเอาดาบมาไล่ปาดคุณให้อ่ะ คุณจะรู้หรือไม่อ่ะ คอนสแตนต์เพราะฉะนั้นมาอยู่กับผมดีกว่านะครับ
Compared to being a good father,
ดูหน้าดิ
I'm better by being
มันมันเกินจะต้านจริงๆว่ามันเกินจะต้านโอ้โห
Watch yourself. Don't miss the beat.
นี่แล้วเขาสู้กันไปแล้วเขาเกมไปคุณ
Taking the to the beginning.
ผมรับไม่ได้อะผมจริงๆผมรับพีวีโอ้ยเนี่ย
Well, that's surprising.
อ่อยเหยื่ออ่อยเหยื่ออีก แล้ว
Bet you.
นี่นี่ยิ้มกระชากใจครับ
Tell me.
ไม่ตายรู้อ่ะพูดแค่นี้
My memory storms.
แล้วใหญ่สุดในเกมแล้วมันจะใหญ่ไปไหนครับ
The lead. That's
ไอฉากยันเลยนี่ไงต้องยัดเข้ามาจริงๆนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับ ไม่ได้จริงๆนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับ reaction นะครับเฮ้ยมันว่ะมันมันจัดๆเลยตัวอย่างนี้นะครับ แบบมันแบบมันไปไหนอ่ะพี่จะเอาให้ผมท้องเลยหรือไงอ่ะเขาเป็นทุกอย่างแล้วครับพี่โยมิเขาเชื่อไม่ได้ครับ หลงทางอยู่ <laughs> โยมิ บี เอส แดนก็ได้นะครับ